มันเริ่มแล้วค่ะ ปราจีนบุรี เราจะไปดูหิ่งห้อยกันค่ะ กระทันหันอีกแล้ว แต่จองที่พักแล้วนะคะ ตอนนี้เวลา 16:38 เราต้องออกจากที่นี่ไม่เกินคือ 5 โมงเย็นเพื่อจะให้ไปถึงที่นู่นอะทุ่มหนึ่งและก็ดูหิ่งห้อยเพราะว่ามันปิด 2 ทุ่มที่กรมทหารปืนใหญ่ที่ 2 รักษาพระองค์นะคะ นี่ ดูแซ คือมันต้องไปดูช่วงนี้ค่ะโหอยากไปสักครั้งหนึ่งเนาะหิ่งห้อยแบบเราจำได้ตอนเราเด็กๆอ่ะเราเคยแบบไปเดินที่ทุ่งนาบ้านยาย ทุ่งนาแบบใหญ่มากอะแล้วเราอะเห็นหิ่งห้อยอะอยู่ตามฟางข้าวที่เขาเกี่ยวเสร็จแล้วอะเป็นแบบล้านล้านตัวคือสวยมากเหมือนเราอยู่บนท้องฟ้าบนดวงดาวอะไรเงี้ย เราก็เลยอยากมีความรู้สึกนั้นอีกครั้งหนึ่งคิดถึงยายค่ะ พาลูกสาวเราไปดูในสิ่งที่เราเคยเห็นตอนเด็กๆว่ามันสวยแค่ไหน อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะชอบไหมนะงั้นเรา ไป
จับจูดจับจูด
ตอนนี้เรากำลังออกเดินทางกันแล้วนะคะ
ไปดูหิ่งห้อย
ตอนนี้เวลา 6 โมงเป๊ะๆเลย ตอนแรกแผนไว้ว่าจะเอาของไปเก็บที่ที่พักก่อนเพราะมันอยู่ใกล้ๆที่นั่นแหละค่ะ น่าจะไม่ทัน ก็เลยจะไปดูหิ่งห้อยเลย แล้วค่อยเอาของไปเก็บที่หลังค่ะ ตัวจะไปดูยังหิ่งห้อย
จะดูค่ะ
Let's
Go!
หลับแล้ว ขึ้นรถปุ๊บหลับปั๊บ ฝนตกหนักมาก แทบจะมองไม่เห็นทางแล้วค่ะ <laughs> เราว่านะทริปนี้ล่มแน่ๆถึงจังหวัดปราจีนบุรีแล้วนะคะ น่าจะเพิ่งหยุดตกไป แต่ทีเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าฝนตกแบบเนี้ย ที่นั่นเขาจะปิดหรือเปล่า เหลืออีกประมาณ 10 กิโลค่ะ จะถึง นี่เรามาถึงแล้วนะคะ
อ๋อมันเป็นค่ายทหารเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับผมพี่สอบถามหนะครับผม
ดูหิ่งห้อยเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ที่ตรงไปมันจะมีลูกศรไฟสีขาวอยู่นะพี่
ตรงไปเลี้ยวขวาเจอนี่ไงคนมาดูเพียบเลย
อันฝนไม่ตกนะคะ ตกลงเราได้ดูนะทุกคน รถเยอะมากนะคะ เราก็นึกว่าจะคนไม่เยอะ เอาเปลี่ยนชุดให้ลูกแป๊บหนึ่งนะคะ คือเราอ่านในรีวิวใน Google นะคะ เขาบอกว่าให้เตรียมตัวนะคะ คือใส่เสื้อแขนยาวขายาว เพราะว่ายุงเยอะ เราไม่สามารถทายากันยุงได้นะคะ เพราะมันจะไปทำลายระบบนิเวศของหิ่งห้อย เวลาที่เหมาะสมที่จะมาดูก็คือ 6 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่มค่ะ พี่ทหารเขาจัดการระบบดีมากนะคะโบกรถมืดก็จริงแต่ว่าไม่ได้แบบ
Wow.
ลำบาก มาดูหิ่งห้อยค่ะ
นู่นนะครับหิ่งห้อย
อ๋อ เข้าไปได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ช่วงนี้เขาบอกว่าน่ามาดูที่สุดเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยแหละค่ะ แบบว่าพอหลังฝนตกหิ่งห้อยก็จะออกมาเขาว่างั้นนะคะ แต่เราก็ยังไม่รู้นะ ต้องไปดูก่อนว่าจะเป็นยังไง
เนี่ยเอาไฟฉายส่องรองเท้าพ่อดิซูมได้ไหม
มืดแล้วนะ มันก็ซูมได้แหละ แต่ว่าเห็นไหมคะ แวบๆ ความมันเป็นกล้องวิดีโออะเนาะ action cam มันเลยถ่ายไม่เห็น
อย่าเดี๋ยวมันก็มาหาพ่อ
ลูกหิ่งห้อยสวยขนาดนี้ลูกยังกลัวอีกเหรอคะ ทุกคนจะเห็นหิ่งห้อยเหมือนที่เราเห็นไหมนะ เพราะว่ามันมืด
ดูมันจะบินแล้วมันจะบินแล้ว
นี่ ใกล้ๆเลย เราได้ถ่ายใกล้ๆแล้วโอ้โห
ไม่ต้องไปจับมันหรอก
ไม่ต้องจับหรอกเดี๋ยวมันจะ
รบกวน
รบกวนระบบนิเวศนะคะ <laughs> เห็นน้อยแต่เห็นนะนะคะ
แต่พี่เอเดียจับได้แล้วลูก
ค่ะ
อย่าเดี๋ยวมันรบกวน โอ้ my god น่ารักกิ้งกือ
น่ารักไหม
<laughs> กิ้งกืออะไรจะมาบินมีแสง อันนี้คือหิ่งห้อยเหมือนกันนะคะ เรืองแสงใช่ค่ะ ภูมิใจมากนะคะ ไม่ได้การมาดูหิ่งห้อยนะ รองเท้าตัวเองสะท้อนแสง
ถ้าเราร้อน
มีคนรอคอยอาหารหรือเปล่า รอคอยอาหารเหรอ ใช่ไหมอยากกินไหม
แต่ว่าสุนัขชอบกินไหมอ่ะงง
กินไหม นี่แหละ
แม่บอกว่าอันนี้มันรสอะไรเนี่ย
อันนี้มันรสสติ๊กมีท รสเนื้อ
อย่าเอาอีก
แต่วันนี้เรารู้สึกว่าแสงท้องฟ้ามันสว่างก็เลยทำให้เรามองเห็นหิ่งห้อยได้ไม่ชัด บวกกับเราใช้กล้องวิดีโอถ่ายอ่ะ มันก็เลยชดเชยแสงได้น้อยเนาะ มันก็เลยเห็นหิ่งห้อยได้น้อยค่ะ ขอโทษนะ แต่ว่า
Sorry.
ที่เรามาเราโอเคละ ไอเดียชอบไหม
ชอบมากค่ะ
หรอ หิ่งห้อยเห็นไหม
เห็นแต่มันไม่อยากไปถ่ายอยากถ่ายแต่แค่คนอื่น
อ๋อ มันไม่อยากให้เราถ่ายใช่ไหม เราก็เลยถ่ายไม่ได้ถูกไหม เราไปกินข้าวกัน หิวมาก ไป นี่เรามาน่าจะเป็นตลาดนะคะ โต้รุ่งอะไรประมาณนี้
เองก็จะเห็นถึงลาง
สวัสดีค่ะ ไอเดียเป็นยังไงดี
หนูมาเลือกเอาหนูเดีย
ลูกสาวชอบกินไก่แดงค่ะ
ไป มันได้นั่งแค่ตรงเนี้ย
ค่ะ อาหารจานด่วนเนาะ
ร้อนไหม
อุ้ยแต่ดูโอเคนะ
กินได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ร้อนเลย
อือหือเชี่
นี่เป็น ข้าวเปล่าหรือข้าวต้ม
ย
กินกัน รีวิวไก่ค่ะ
ไม่พอ
ไก่แดงอร่อยตลอด
ว้าวกินได้
อันนี้อะไรคะพ่อ
ห่อหมกทะเล
น่ากินมากมาแล้วนะคะ
พริกอ่อนรวมมิตร
ชื่อว่าผัดพริกอ่อนรวมมิตรนะคะ แกงป่ารวม น่ากินมาก เราชอบกินแกงป่ามากนะคะ
Wow.
อาหารมาครบแล้วค่ะ
ขายเต้า
อร่อย
ผัดพริกอ่อนทะเลนะคะ รวม เรารวมหมดเลยค่ะวันนี้เพราะว่าหิว
แม่ตากให้ ก็ตีว่าเป็น
อร่อยค่ะ อร่อยมากนะ อร่อยมากจริง ห่อหมกทะเล อร่อยมากๆอ่ะ ทำไมได้กินเสียดายแย่เลยอ่ะ แกงป่า โปรด
ลองดูเราจะได้รู้ด้วยตัวเราเอง
Perfect ว้าว แซ่บนะคะ เป็นตาแซ่บอร่อยนะคะ 5ผ่านเลย
เนี่ยผัดเผ็ดไก่แบบเป็นราดข้าวยังเป็นไก่บ้านเลย
หมดแล้วนะคะ เกลี้ยง ถึงแล้วนะคะ
ล้อสไตล์ล้อ
อันนี้เราถึงห้องพักกันแล้วนะคะ พรุ่งนี้เราก็จะมีแผนไปไหนกัน
แทน ไปเรื่อง
ตื่นเช้ามากินกาแฟ แล้วหาข้าวกิน ไปเที่ยวน้ำตกค่ะ ที่คิดไว้นะคะ แต่ถ้าฝนตกเนี่ยก็คือ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันค่ะ คือเราก็ไม่รู้ เราไม่ค่อยมีแผนนะคะ ไปอาบน้ำแล้วเราก็จะนอนกันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบาย
แล้วพรุ่งนี้เจอกัน
กินข้าว
แม่เลยเนี่ย ใครจะนำสวด
กราบก่อน
โอเคพระพุทธ กราบพระธรรมกราบพระสงฆ์
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะ
ขอให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย เดินทางปลอดภัย ไปเที่ยวมีความสุข สาธุ
เป็นไง นอน บ๊ายบาย
ไปนอน
ผ้าห่มแล้วเนี่ย
ตื่นแล้วค่ะ นอนตีหนึ่ง ทำไมนอนดึกคะ มัวแต่ หาที่ไปค่ะ หาที่จะไปต่อ คือเราไม่ได้วางแผนมาเลยนะคะ เราแค่จะมาดูหิ่งห้อยแล้วก็เล่นน้ำตกสักที่หนึ่ง เราจองที่พักตรงเนี้ย เราก็แค่จองใกล้ๆที่ดูหิ่งห้อย วันเมื่อวานเนี้ยเรามานั่งดูแมป ดีๆอ่ะ คือน้ำตก รอบๆตรงเนี้ยน้ำตกคือเยอะมากเลยนะคะ น้ำตกมีประมาณแบบเกิน5ที่อ่ะ ทีเนี้ยเราก็เลยต้องมานั่งดูว่าเราอ่ะควรจะไปน้ำตกตรงไหนที่มันเหมาะกับลูกสาวเรา ได้แล้วค่ะ น้ำตกที่เหมาะกับลูกสาว แต่เราจะไปเที่ยวเป็นที่สุดท้าย เพราะว่าลูกสาวเราน่าจะเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแฉะๆเนาะ มันก็จะเปื้อนใช่ไหม ก็น่าจะเป็นที่สุดท้ายก่อนกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ search ไปเรื่อยๆ ไปเจอ น้ำตกเหวนรกค่ะแต่เราไม่รู้ว่ามันอยู่ใกล้เราขนาดนี้ตอนนี้นะคะ ตรงที่เราพักเนี่ยอยู่ใกล้ๆเส้นแบ่งระหว่างจังหวัดนครนายกกับจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ใกล้มาก จะไปแวะถ่ายรูปตรงเส้นแบ่งจังหวัด นครนายกกับปราจีนบุรี แล้วก็จะไปน้ำตก เหวนรกค่ะ ลูกสาวเราไม่รู้จะขึ้นไหวหรือเปล่านะคะ ถ้าขึ้นไม่ไหวอ่ะเราก็จะให้เขารออยู่กับพ่อเขาข้างล่าง แล้วเราก็จะขึ้นไปคนเดียวค่ะ แต่อื่นใดนะคะ ก็ต้องไปหากาแฟกินก่อน 10 โมงแล้วนะคะ 10 โมงกว่าแล้วด้วย 10:20 ลูกสาวยังไม่ตื่นเลยนะคะ อันนี้เราจะไปซื้อกาแฟก่อนนะคะ เพราะมัน 10 โมงแล้วเราอยากกินกาแฟค่ะ คุณพ่อเขาอาบน้ำแล้วก็คุณลูกเขาตื่น ก็น่าจะพอดีแล้วเดี๋ยวไป รับกาแฟกันค่ะ สวัสดีค่ะ เอาอเมริกาโน่ไม่หวานแก้วหนึ่งค่ะ อเมริกาโน่น้ำส้มค่ะ จะเอาผัดไทยค่ะ พิเศษนะคะ2จ้ะไฟ1นักเก็ต1ค่ะ 10:35 แล้วนะคะ อันนี้เราซื้อข้าวไปให้ทุกคนกินก่อนเลย รอทุกคนตื่น น่าจะไม่ได้ไปไหนอะค่ะ คนแบบเราเหมาะกับคั่วเข้มเท่านั้นนะคะ อาหารได้แล้วนะคะ เรากลับไปที่รีสอร์ทกันนะคะ ผัดไทยนะคะ น่ากินมากกุ้งแบบ ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิม ไม่ปรุงนะคะ เราไม่ชอบปรุง
ขอแม่เลย
อยากกินได้นะแม่ไม่ได้ใส่พริกไข่ไหม
กุ้ง
อ๋อหนูจะเอากุ้ง เป็นไงคะ อร่อยเลยใช่ไหม อร่อยค่ะ น่ารักเนาะ ทำไมเพลงแม่สุขุนมันขนาดนี้เนาะไอเรียนอยู่แล้วทำไมมันไม่มันแบบนี้จำไม่ได้ด้วย อันนี้แบบแป๊บเดียวจำได้หมดเลยค่ะ เรากำลังจะออกเดินทางแล้วนะคะ 11:55 ค่ะ จะไปน้ำตกเหวนรกนะคะ ไป เที่ยวฤดูนี้ช่วงนี้ต้นไม้ก็จะเขียวแบบนี้แหละค่ะ ว้าว
แฉะหน่อยแต่สวยงาม ฝนเพิ่งหยุดเลยนะตรงเนี้ย
ใช่ใช่ทางเข้านะคะ มีคนตื่นเต้นแล้วหนึ่งนะคะ
นี่ป้าย
อันนี้คือ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จริงด้วยนะคะ มาเขาใหญ่แบบงงๆ มาเพื่อจะมาดูหิ่งห้อย แล้วก็มานอนตรงนี้ แล้วตรงเนี้ยนั่นเป็นจุดศูนย์กลางของที่เที่ยวทุกที่เลย
110 บาท
โอเค ได้มาแล้วนะคะ ไอ้สีฟ้าๆเนี่ยคือฝน เราอยู่ตรงนี้
สีเขียวคือไม่มี
ใช่ค่ะ สีเขียวมันคือไม่มีฝน แต่เราโดนปลายฝนค่ะ ก็คือยังโชคดีนะคะ ที่มันไม่ได้โดนฝนเต็มๆ เป็นไงคะไอเดียตื่นเต้นไหม จะได้เจอช้าง
ตื่นเต้น
โอ้นี่เป็นไง แฟนพันธุ์แท้ แฟนตัวจริงค่ะ
ช้างที่ไหนมีแฟน
ช้าง แฟนคลับ
FC
ผัด
FC FC
นี่มันผัดไทย
เออ แดดออกแล้ว สวยมากเลยต้นไม้ใหญ่แบบใหญ่โตมโหฬารดูจะเทียบกับรถสิคะ ว้าว
โอ้ปลาใหญ่
น้ำตก เหวนรกค่ะ ถึงแล้ว
ห้ามให้อาหารลิง
ฮะ
ฝ่าฝืนรับ 50,000 บาท
โอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนั้นนะ 50,000เลยเหรอลูกมันแพงมากเลยนะ
แพงมากสิ
อันค่ะ
จุดนี้ค่ะไม่มีทิ้งขยะเพื่อความรวมมือนำขยะกลับบ้าน
อ่า
ที่สิ่งที่ใช่ใช่โทษ
<laughs> ที่อะไรนะที่อะไรนะ
Hey please please Hey trash home
Yes
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
เก่งมา
Yes
กปัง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 
50,000 บาทต้องโดนตำรวจจับ
5,000ลูก5,000เอาใหม่ ห้ามอะไร
ห้ามให้อาหารลิงฝ่าฝืนปรับ500
ปรับ
บาท
5,000นะ
5,000 บาท
เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกเหวนรก
ไอเหมียวขึ้นเลยน้องไม่เห็น แต่ละคนเดินขึ้นมาเหงื่อแตกเขาเรื่อง
มันก็เหงื่อแตกทั้งนั้นแหละค่ะ
ดูรู้เลยว่าไกลมาก
ว้าว
ไม่ใช่ชิงช้าเถาวัลย์เห็นไหมที่ลิงมันชอบเล่นในป่า
สดชื่น ว้าว
โอ้น้ำป่าไหลหลาก
โอ้โห น้ำป่านะคะ
น้ำสี
น้ำเป็นสีอะไรคะเนี่ย
น้ำตาล
เออ โอ้ยเดียผีเสื้อเกาะมือแม่
หยุด
สวยมากผีเสื้อ
หนึ่งสอง ดูปีกมันก็มีขนอ่ะผีเสื้อมีขน
เอามีสิลูก ว้าว ผีเสื้อเต็มเลยนะคะ ได้ยินเสียงแล้วนะคะ แรงมาก
อันตรายนะ
นะคะ ลงเล่นไม่ได้เหรอคะน้ำน่ากลัวขนาดนี้ ความแรงของน้ำค่ะ สีน้ำแบบ น่ากลัวมากนะจริงๆแล้วแต่ว่าอย่าไปกลัวค่ะอ้าวเราจะขึ้นแล้วนะคะ
โอ้
สุดยอดมันจะเหนื่อยตรงนี้แหละลูกมา
น่าจะมีที่ให้นี้
ตรงนี้เราไม่แวะนะคะลูก เราจะไปแวะข้างหน้าเลยค่ะอันนี้เขาให้แวะพักไปเรื่อยๆแต่เราแวะมาแล้วเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมจะมี จุดให้เราแวะพักข้างเรื่อยๆนะคะ อย่าแวะพัก
ขาไม่สั่นละ
เป็นไง น่ากลัวสูงไหมไอเดียกล้าเล่นไหมคะ กล้าเล่นไหม ดันนะ <laughs> เมื่อกี้บอกจะเล่น
ก็ได้ต้องเล่น
ไป
มัน adventure นิดนึงนะคะทุกคนต้องเหนื่อยพูดง่ายๆเหนื่อยนิดนึงแต่คุ้มค่ะคุ้มมาเถอะถ้าลูกสาวเรามาได้อะใครๆก็มาได้ค่ะอุ้ยน่ากลัว
ดูให้แม่ถ่ายก่อน
<laughs> โอ้โหชันมากนะ ชันแบบ
จับดีๆนะ
ชันแบบชันมากทางนี้ต้องค่อยๆนะคะสุดยอด
เอดมยาดมแล้ว
อ๋อละอองน้ำนะคะเพราะว่าเราถึงแล้วนะคะตอนนี้แต่ว่าเหลือลงไปอีกนิดเดียวก็คือได้ถ่ายรูปแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายตรงน้ำตกนะคะ ว้าวทุกคน มัน โอ้โหมากอะ
แม่ต้องถือให้เองเลย
ยังโหดจริง ว้าวเดี๋ยวเราจะลงไปอีกชั้นหนึ่งนะคะไปดูอีกชั้นหนึ่ง ทุกคนโอ้ my god สวยมากใหญ่อลังการมากทุกคนมีแต่ละอองน้ำเต็มไปหมดเลยนะคะ น้ำแรงมาก ผมก็ที่ว่าน้ำตกเหวนรกจริงๆลูก โอ้ my god ถึงแล้วนะคะน้ำตกเหวนรก โอ้ my god สวยมากใหญ่มากอลังการมาก โอ้โห Oh my god ได้ มัน สุดจะยิ่งใหญ่อลังการนะคะ โอ้โหทุกคน ตอนนี้เปียกทั้งตัวแล้วค่ะ มีความสุขค่ะมีความสุขมากๆเลยอ่ะ
โอ้ยยังมีบ้านด้วยเหรอ
บ๊ายบายโอเคเอามาโอเคโอเคได้ ลูกสาวไม่ยอมลงค่ะเขากลัว ก็เข้าใจได้อยู่ค่ะมันน่ากลัวจริงกลัวเหรอคะ ชอบไหม
ชอบจ้า
ก็มาเตรียมไปที่ต่อไปกันค่ะ
ที่แรกก็เหนื่อยแล้ว มาลูก
<laughs> จ้ะ นู่น ตรงนู้น แต่ได้อยู่นะไม่ได้เหนื่อยมากนะคะขามาไม่เท่าไหร่นะคะขากลับจะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าเราเดินขึ้น
เหวนรกสุสานของเหล่าช้างป่า
บริเวณเหวนรกชั้นที่ 1 เป็นจุดที่คาดว่าโขงช้างจะใช้เป็นเส้นทางเดินเพื่อข้ามลำน้ำไปยังฝั่งหนึ่งแต่ช่วงฤดูฝนปริมาณน้ำมากและไหลเชี่ยวเป็นเหตุทำให้ต้านกระแสน้ำไม่ไหวถูกกระแสน้ำพัดตกสู่น้ำตกเหวนรกก่อให้เกิดความสูญเสียรวม 6 ครั้งทั้งหมด 28 ชีวิตนะคะ ในนับเหตุการณ์นั้นครั้งแรกเกิดขึ้นในพศ 29 นานมากนะ 29 เราเกิด 27 นะ 29 ก็คือนานมากๆโดยที่มนุษย์อย่างเราไม่อาจจะช่วยเหลือเขาได้ในเหตุการณ์นั้นเลยนะคะ ไปต่อค่ะ
เราเพื่อสกัดช้างข้ามมาตรงโน้นฝั่งโน้นมีช้างป่าเยอะ
ใช่ฝั่งนู้นจะมีช้างเยอะมากช้างอาจจะชอบข้ามน้ำมาแล้วทนแรงน้ำไม่ไหวตกลงไปตายลูก
ช้างว่ายน้ำไม่ไหวหรอกตกน้ำตกตายหรอก คนเดินผ่านได้แต่ช้างตัวใหญ่เดินผ่านไม่ได้
มันเป็นจุดสกัดช้างนะคะ
ไอเดียเดินไปเดิน
เสาอันนี้
เทียบกับคนให้ดูหน่อย
ช้างจะเดินผ่านไม่ได้นะคะ
ผ่านได้ไหมตัวนี้หันหน้ามาสิหันหน้ามา อ้าวทำไมตัวนี้ออกไปได้แล้วเนี่ย
<laughs> อันนี้ช้างน้อยเหรอคะอ้าวตัวนี้มัน
นี่มันชูต่างหาก
ไป
อย่ามามั่ว
เดี๋ยวเขาเห็นเขาจับเลย
เขานึกว่าช้างเขานึกว่าตัวจริงไอเดียว่าเสียงอะไรลูก
นก
นกร้องไงลูก
เสียบเสียบ
ไก่หรือเปล่า
เอ้า
เราภูมิใจในตัวสองพ่อลูกนี้มากนะคะเพราะปกติเขาไม่มาเดินอะไรแบบนี้หรอกค่ะเขาน่าจะทำเพื่อเรา เราคิดว่าเขา ทำเพื่อเราเดียเก่งมากเลยนะเก่งไหม
เก่งมาก
ฝนตกแล้วนะคะ Super Girl you Super Girl ฮึบฮะฮึบฮึบคิดว่ามันไม่เหนื่อยมันจะไม่เหนื่อยลูกไปฮึบจะถึงแล้วแม่ช่วยดัน
หา
ชึบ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  เก่งมาก
สู้
เย้ ลูกสาวเราเก่งมากนะคะไม่อยากจะเชื่อเลยว่านางจะทำได้ ที่สุดไปเดี๋ยวให้รางวัลเป็นขนมหนึ่งห่อไป
เย้10 ล้านพอ
10 ล้านห่อเลยเหรอ <laughs> อยากกินไส้กรอก
ค่ะ
โอเค
เอาอันนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปรอพ่อที่รถนะคะคุณแม่จะไปเปลี่ยนรองเท้า
โด
นี่จะยิง
ตะกอบ
มีคนลื่นไงเพราะลื่นในห้องน้ำ
อ๋อพ่อไปเข้าห้องน้ำมาเหรอคะ
มา
อีกแล้วนะคะไปที่ไหนก็ ตรงนี้ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะแต่เรา save ภาพเอาไว้เราจะแวะถ่ายรูปค่ะเส้นแบ่งเขตปราจีนบุรีนครนายก
ซ้ายหรือขวายังไม่รู้เลย
ค่ะ
สวยไหมเดียวหมอกข้างหน้า
โอ้นี่เราอยู่ในหมอกเลยนะเนี่ย
ปัดน้ำฝน
ว้าว ชุ่มฉ่ำ ชุ่มชื่นสวยงามค่ะ ตอนแรกเราจะแวะถ่ายรูปเส้นแบ่งเขตปราจีนบุรีนครนายกแต่ว่าฝนมันตกงี้เราคงไม่ได้แวะค่ะคงจะได้เลยไปเลยสงสัยกล้องโดนน้ำนะคะ ก็ไปแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ได้แวะจุดถ่ายรูปเลยนะคะเพราะว่าฝนตกมาตลอดทางเรากำลังเดินทางมาที่น้ำตกวังบ่อนะคะ สวยงามนะคะ ธรรมชาติสวยงามมาก ถึงแล้วจ้า น้ำตกวังบ่อจ้ะ มาพร้อมฝนด้วยนะ คุณฝนค่ะ โอเค ถึงแล้วจ้า เย้ โอ้ได้เสียงน้ำตกแล้วนะคะ
ถ้าเจอตรงที่เขาอยากถ้าช้างตกลงไปในน้ำช้างจะเกิดอะไรขึ้น
ช้างก็จะตุยนะสิที่เหวนรก
เปียก
อ๋อ ช้างก็จะเปียกค่ะนะคะ ไม่ได้ตุยนะคะ กล้องเอ๋อนะคะ กว่าจะกดถ่ายได้
โอ้จะกล้าเล่นไหมน้ำแรงขนาดนี้
โอ้สวยมากนะคะ น้ำสีเขียวจริงด้วย
จะเล่นหรือเปล่ากล้าเล่นหรือเปล่า
กล้าเล่นแต่ว่าต้องเปลี่ยนชุดก่อน กดมา ไปไม่ได้
กล้องมันพังอ่ะเพื่อใช้ได้ ว้าว น้องวัวนะคะ
เชือก
บ๊ายบาย เรามาแวะทานข้าวกันนะคะ นี่ร้านน่านั่งมากนะคะ รถมากเอาเลือกที่นั่งเลยลูก โอ้โหเสียงฟ้าเสียงฝนมาแล้วนะคะ โอเค
ถอดรองเท้ากันไหมอ่ะ
เมนูอาหารนะคะ ว้าว น่ากินมากนะ มีอาหารหลากหลายเลยค่ะ เป็นส้มตำเป็นอาหารจานเดียวๆก็มีสเต็กอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะ
จะ ว้าย
อ่ะ
แม่ซุปหน่อย
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแม่ search นะ
ของหนูของพ่อ โอ้ ไม่ได้ด้วย
คาโบนาร่าของไอเดียค่ะ
เย้
นี่คือยำแซลมอนนะคะ สีสันแบบ โอ้ยน่ากินมาก
หนูไม่อยากแล้วค่ะ
ของคุณพ่อ
อันนี้ขอบคุณลูก
ของคุณพ่อคือสปาเกตตี้ซอสไก่ค่ะ รสชาติเป็นไง
อร่อยมากแม่
อร่อยมากๆเลยเหรอ ซอสไก่นะคะ
อืม
เป็นไง
อร่อยเลย
อร่อยเลยใช่ไหม แม่ตลอดนะคะ อร่อยมาก
ชิมนะ
อุ้ย ตัวลิ้น
รสพ่อเลยอะใช่ไหม
เปรี้ยวหวาน มัน
อันนี้สเต็กเนื้อค่ะ และอันนี้ก็สเต็กไก่พริกไทยดำของเราค่ะ ได้ครบแล้วนะคะ โรตีวิปครีมนะคะของคุณลูกสาวค่ะ เป็นไง เลิศเลย งับ ชอบมาก ครีมด้วย
กรอบหวาน
น่ากลัว
โรตีชีสค่ะ
พ่อแหละพูด
โอ้โหชุบนมเลย เป็นไงคะ
หวานมาก ไม่ใช่หน้าที่ของแม่ครัว แม่ครัวก็เหนื่อยแต่
อร่อยค่ะ อ้วน เฮ้เฮ้เชอะเชอะ อันนี้เป็นการแสดงนะคะก่อนปิดคลิป
แม่
น่ารักค่ะที่แม่หัวเราะนี่คือน่ารักนะเราจะกลับบ้านแล้วค่ะ
กลับบ้านต้องปิดคลิป
โอ้สอนแล้วก็คุณแม่ต้องไปรีดผ้าคุณลูกก็ต้องไปจัดตารางสอนนะคะไม่มีการบ้านใช่ไหม
ไม่มีอะแต่ว่า
ต้องท่องสูตรคูณ
เอ๊ะแต่ท่องสูตรคูณทำไมอะ
ต้องไปแล้วเนาะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปิด กล้องให้แม่นะ